สคส.ปี 66 ถึงน้องพี่ กุหลาบขาวร้อยกวีมีความหมาย ส่งตรงถึงเพื่อนพ้องและน้องพี่ทั้งหญิงชาย ทั้งไกลใกล้หรือต่างแคว้นสุดแดนดิน ขออวยพรน้อมประนบก้มเกศา อาราธนาพระรัตนตรัยใจถวิล และทวยเทพเทวาทั่วฟ้าดิน ปู่ฤาษีทั้ง108หากยนยินโปรดเมตตา เสด็จมาประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เรืองฤทธิ์แด่มิ่งมิตรทั่วทิศา มีความสุขปราดผองภัยไร้โลคา ทั้งเงินตรามากมีทรัพย์นับอนันต์ อีกหน้าที่การงานจงก้าวหน้า โชควาสนาเรืองรุ่งพุ่งไพศาล คิดได้เพชรได้ทองมากองพลัน จงสุขสันต์สุขีปีใหม่เทิน มีความสุขตลอดปีและตลอดไปนะครับเพื่อนเพื่อนทุกท่าน